โอ้น้ำจำน้ำกันเลย น้ำปลาก่อนน้ำปลาก่อน
มันคือหอดมันเป็นยอดนี่ดียังคืน เรื่องงานไปตำหูฟันสุดตัวอยู่ที่ ตั้งแต่200 ห้อง
อืม เอานะ ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง ที่ไปหายไปเมื่อละโลด ผลิตไหมผลิตไหม เอาซิมบัดนี้
หยอดจุดกล้วย สองขีดเด้แต่ต่อเอาไปต่อใส่กันนะ
เนาะ เดี๋ยวเอาปิดเลยเนี่ยปิดเลยเนี่ยจักบาทเนี่ย
เอาตัวไอโฟนตัวไอโฟน
ปิด ขวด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 
เดี๋ยว หาเหลี่ยมหาลายก่อน
เออหาเหลี่ยมหาไล่มันจังสิ้
โอ
มันสิขวดได้เห็นบ่
อืม
มันจังสิเข่าเห็นบ่ เอาเคลียร์มันเนี่ยกล่องบวบมีหอบด้วย